หลังจากที่เกม One Punch Man World เนี่ยเปิดมาให้เราได้เล่นกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ เนื่องจากว่ายังต้องการสุ่มกาชา reroll หรือรีดีเพื่อตามหาตัวละครที่ต้องการอยู่นะครับ แต่บางคนเนี่ยก็เลือกที่จะเล่นไปก่อนเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสุ่มแล้วว่าจะได้ตัวอะไรมานะครับผม เลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เล่นเกมในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ เพราะต้องรี ไอ ดี ก่อนนะนะ อย่างมากสุดก็แค่บทหนึ่งบทสองใช่ไหมเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในเรื่องของสิ่งที่ผมทำพลาดไปในวันแรกนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดแบบผมนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีตรงไหนเนี่ยที่ผมพลาดไปบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยสิ่งที่ผมพลาดไปตรงนี้ก็คือเรื่องของ Operator สมาคมไอ้ตรงแคมเปญคำขอเนี่ยแหละครับที่ผมพลาดไปนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการบอททั่วไปก็จริงนะครับผม ผมเนี่ยก็ใช้เวลาในการบอทเนี่ยเยอะ แต่ว่าไอ้ตรง Energy ตรงนี้แหละครับไอ้ตรง Intel เนี่ยของผมเนี่ยมันเหลือน้อยแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเออไม่รู้ว่าวิธีหาจากไหนและมันหาไม่ได้นอกจากเติมใช่ไหมครับ ผมก็เลยไม่ได้กดในส่วนของตรงเนี้ยในการแลก Intel ไป มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมี Intel อยู่ในคลังเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เกือบๆเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าเลยนะ ถ้าใครที่เป็นสายแบบปล่อยบอทเพื่อหาของเนี่ยอย่าลืมมาแลก Intel ในนี้ด้วยนะครับ หรือจะซื้อ Intel ก็ได้นะครับ โดยใช้เงินน่ะแต่ผมมองว่ามันก็ไม่คุ้มหรอกเก็บเงินตรงนี้เอาไว้สุ่มกาชาดีกว่านะครับ แล้วตรง Intel เนี่ยเราจะดูยังไงได้บ้างนะครับ ว่าของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มันก็คือแต้มพลังงานของเรานั่นแหละครับเนี่ยของผมเนี่ยมีเนี่ยเกือบ สองพัน กว่าอันแล้วนะครับผม เราสามารถกดใช้งานจนมันเต็ม limit ได้นะ แต่ว่าพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันถึงแค่ตรงนี้ครับ ห้าร้อยหกสิบ เราสามารถกดเพิ่มได้อีกไหม ก็เพิ่มได้ครับจนกว่าตรงเนี้ยมันจะหมดไป ถ้าใครที่เป็นสายบอทเนี่ยผมแนะนำว่าให้มากดในนี้ด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมพลาดเลยก็คือไม่ได้กดนั่นแหละ เอาจริงก็ลืมไปเลยนะครับผมว่ามันมีไอ้เจ้า Intel เนี่ยที่เพิ่มแต้มพลังงานด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านทำเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ One Punch Man World กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ และส่วนต่อไปนะครับเรื่องที่สองเรื่องนี้เนี่ยผมน่าจะเอาไว้พูดในคลิปที่แล้วนะครับผมไอคลิปที่สามารถหาเพชรจากไหนได้บ้างอ่ะมันหาได้จากตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับผมก็คือมันจะเป็นคล้ายๆ วี อาร์ เกมจะอยู่ตรงนี้แหละครับที่เป็นรูปคล้ายๆนาฬิกาทรายนะถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าเราเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปในเกมแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็จะพาเราเข้าไปเจอกับตัวบอสที่ต้องตีนะครับบอสตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่าสมดุล ก็คือต่อให้เราเนี่ยมีตัวละครตัวไหนที่แบบ damage เยอะๆเนี่ยมันก็จะปรับเป็น หนึ่งพัน หมดเลยนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยเข้าต่อสู้ไปแล้วปรับตัวให้เนี่ยเอาฟุบุกิเข้ามาเนี่ยฟุบุกิของผมเนี่ยพลังมากกว่า หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้มากสุดแค่ หนึ่งพัน เท่านั้น gameplay เนี่ยมันเขียนว่ายุติธรรมถูกไหมเราจะสามารถใช้ตัวละครตัวเดียวเพื่องัดกับบอสตัวนี้นะครับใช้เวลารวมๆเนี่ยน่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะครับถ้าใครที่เป็นสายแบบเน้นความท้าทายหรือเป็นพวกเล่น Dark Souls เนี่ยก็มาทำก็ได้นะครับแล้วมันก็จะได้เพชรเนี่ย หนึ่งพัน ด้วยนะใครที่อยากจะหาเพชรเนี่ยก็มาเก็บตรงนี้ไปด้วยนะและอีกจุดหนึ่งที่ผมพลาดไปนะครับก็คือในส่วนของพวกชมรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นชมรมเล่นเกมหรือว่าชมรมดูหนังอะไรพวกเนี้ยอย่าลืมเข้ามาทำตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องภารกิจรายวันให้ทำเนี่ยก็แค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเขียนร้านค้าให้นะเราก็จะได้รับเหรียญตรงเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดร้อย สามร้อยก็ได้นะครับผมสามร้อยเนี่ยเราสามารถซื้อคูปองในการเปิดกาชาเนี่ยได้สูงสุดถึงห้าครั้งเลยนะและประเด็นคือมันมีตั๋วกาชาที่ไว้เปิดตู้ limited ด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยทางเพจประกาศไปแล้วนะครับว่าตู้ limited เนี่ยมันมีตัวละครอย่างทัตสึมากิเข้ามานะครับเป็นพายุทอร์นาโดนะถ้าใครที่อยากจะเล่นน้องทัตสึมากิแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับตั๋วกาชาหนึ่งใบเนี่ยใครจะไปรู้เปิดออกมาอาจจะได้ก็ได้นะสำหรับทัตสึมากินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ว่างๆอยู่แล้วไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยมาทำตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมพลาดเลยเนี่ยเพิ่งจะได้มาทำในช่วงเร็วๆนี้นี่เองนะครับก็คือในส่วนของแคมเปญคำขอที่เป็นคำขอฉุกเฉินเนี่ยแหละครับอันนี้มันจะได้ในส่วนของตั๋วกาชาด้วยใช่ไหมครับดูสิครับเนี่ยทั้งหมดห้าด่านเนี่ยก็ได้ไปแล้วห้าใบนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นมันจะเป็น rank หนึ่งอยู่ rank สอง rank สาม rank สี่เนี่ยถ้าใครที่ขยันลงแล้วเลื่อนขั้น rank ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของตั๋วกาชามาให้ด้วยและประเด็นคือ rank ตรงนี้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กันกับตัว up level ด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลเวลตัวละครสูงปุ๊บเนี่ยการเพิ่ม rank เนี่ยก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราขึ้นเป็น rank ห้า rank หกปุ๊บตัวละครก็จะ up level แล้วก็เลื่อนขั้นได้นะครับสำหรับตัวเลเวลทีมของผมนะและในส่วนของคนที่ reroll ไปแล้วแต่ว่ามันไม่ออกสักทีนะครับก็เลยแบบไม่รีและมาเล่นเลยแล้วกันพยายามเก็บเลเวลให้เยอะๆนะครับเพราะว่าเลเวลหลังๆเนี่ยมันจะปลดล็อกคอนเทนต์เยอะมากเลยครับคอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีพวกของหรือว่าพวกเพชรเนี่ยให้เราเปิดกาชาด้วยนะครับยังไงเนี่ยเราเก็บครบตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถเปิดกาชาได้ครบ หกสิบ ครั้งการันตีเลยนะครับก็ไปลุ้นเอาเองแล้วกันนะครับว่า หกสิบ ครั้งการันตีเนี่ยจะได้เป็นชิปหรือว่าได้เป็นตัวละครนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ